กินปานเด็กน้อยฝรั่งเลยค่ะ อร่อยค่ะทุกคน สลัดโรล <laughs> ราคาคุณภาพสมกันเลยค่ะ อร่อยค่ะทุกคน สลัดโรลนะคะ อันนี้แซนด์วิช เดี๋ยวแม่แดงจะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ มื้อนี้แม่แดงมาทักทายเพื่อนๆ นะคะ มื้อนี้แม่แดงได้สลัดมากินนะคะ กับแซนด์วิช
เอามาน้อยนึง กล่องนี้น้องเขาขาย 30 บาทค่ะทุกคนค่ะ ราคาบ่แพงนะคะ กินปานเด็กน้อยฝรั่งเลยค่ะ อร่อย มากินแซนด์วิชนำ มีประโยชน์นะคะ ผักเยอะ น้องเขาหารายได้นะคะเนาะ ราคาก็บ่แพงปานใด มากินแซนด์วิชนำ ผัก มื้อนี้แม่แดงไปตลาดมา ก็เลยอุดหนุนแม่ค้า แม่ค้าวัยรุ่น โอเคค่ะ เยี่ยมเยี่ยม อร่อยนะคะทุกคน อร่อย โอเคค่ะ เยี่ยมเยี่ยม หน้าตาดีไหมคะทุกคน 15 บาทค่ะ ทุกคนเป็นจั่งใดคะ สบายดีบ่ มาเด้อ มาเด้อ มาอัดคลิปใส่กัน มาอัดคลิปไปนำกันค่ะทุกคนค่ะ
กับแซนด์วิชค่ะ แม่แดงก็เลยแซนด์วิชมา แซนด์วิชน้องเขาขาย 15 บาท แม่แดงอุดหนุนน้องเขามานะคะ 30 กับ 15 45 บาท
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ มื้อนี้แม่แดงมาทักทายเพื่อนๆ นะคะ มื้อนี้แม่แดงได้สลัดมากินนะคะ กับแซนด์วิช อร่อยนะคะทุกคน กับแซนด์วิชค่ะ แม่แดงก็เลยแซนด์วิชมา แซนด์วิชน้องเขาขาย 15 บาท แม่แดงอุดหนุนน้องเขามานะคะ 30 กับ 15 45 บาท อร่อย ราคาบ่แพงนำค่ะทุกคนค่ะ อร่อยนะคะ มีประโยชน์นะคะ ผักเยอะ เยี่ยมเลย ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชม แม่แดงขอขอบคุณมากๆ เลยค่ะ
บิดอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ นี่ มาลองชิมกันค่ะทุกคน
อร่อย ราคาคุณภาพสมกันเลยค่ะ อร่อยค่ะทุกคน สลัดโรลนะคะ อันนี้แซนด์วิช เดี๋ยวแม่แดงจะ
ทุกคนเป็นจั่งใดคะ สบายดีบ่ มาเด้อ มาเด้อ มาอัดคลิปใส่กัน มาอัดคลิปไปนำกันค่ะทุกคนค่ะ แซนด์วิชนะคะ กับกาแฟค่ะ ยั่วๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่แดงบ่ค่อยหิวข้าว อยากกินกาแฟ อยากกินแซน
มีประโยชน์นะคะ ผักเยอะ เยี่ยมเลย ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชม แม่แดงขอขอบคุณมากๆ เลยค่ะ อร่อย หน้าตาดีไหมคะทุกคน 15 บาทค่ะ
ราคาบ่แพงนำค่ะทุกคนค่ะ อร่อยนะคะ เอามาน้อยนึง กล่องนี้น้องเขาขาย 30 บาทค่ะทุกคนค่ะ ราคาบ่แพงนะคะ กับแซนด์วิชค่ะ แม่แดงก็เลยแซนด์วิชมา แซนด์วิชน้องเขาขาย 15 บาท แม่แดงอุดหนุนน้องเขามานะคะ 30 กับ 15 45 บาท แม่แดงก็เฮ็ดเป็นนะคะเนี่ย เฮ็ดง่ายๆ เองค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่แดงอุดหนุนน้องเขา โอเคค่ะ เยี่ยมเยี่ยม <laughs> แม่ค้าน้องเขาเฮ็ดขนม เฮ็ด เอิ้นหยังอะ สลัดอะค่ะ สลัดโรล แดงเลยอุดหนุนค่ะ โอเคค่ะ เยี่ยมเยี่ยม
โอเคค่ะ เยี่ยมเยี่ยม ผู้ใดต้องการควบคุมน้ำหนัก ใส่ได้เลยนะคะนี่ สลัดโรล แม่แดงก็เฮ็ดเป็นนะคะเนี่ย เฮ็ดง่ายๆเองค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่แดงอุดหนุนน้องเขา อร่อยนะคะน้องทุกคน น้ำจิ้มน้องเขาจะเป็นซีฟู้ดนะคะ รสชาติออกเผ็ด อร่อย เผ็ดร้อน อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ราคาบ่แพงนำค่ะทุกคนค่ะ อร่อยนะคะ <laughs> แม่ค้าน้องก็เฮ็ดขนม เฮ็ด เอิ้นหยังอะ สลัดอะค่ะ สลัดโรล แดงเลยอุดหนุนค่ะ ผู้ใดต้องการควบคุมน้ำหนัก ใส่ได้เลยนะคะนี่ สลัดโรล
แซนด์วิชนะคะ กับกาแฟค่ะ ยั่วๆเลยค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มากินนำกันนะคะเนาะ มื้อนี้แม่แดงบ่ค่อยหิวข้าว อยากกินกาแฟ อยากกินแซนด์ ทุกคนเป็นจั่งใดคะ สบายดีบ่ มาเด้อ มาเด้อ มาอัดคลิปใส่กัน มาอัดคลิปไปนำกันค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ มื้อนี้แม่แดงมาทักทายเพื่อนๆนะคะ มื้อนี้แม่แดงได้สลัดมากินนะคะ กับแซนด์วิช ทุกคนเป็นจั่งใดคะ สบายดีบ่ มาเด้อ มาเด้อ มาอัดคลิปใส่กัน มาอัดคลิปไปนำกันค่ะทุกคนค่ะ
ฮะ
มื้อนี้แม่แดงไปตลาดมา ก็เลยอุดหนุนแม่ค้า แม่ค้าวัยรุ่น อร่อยนะคะน้องทุกคน น้ำจิ้มน้องเขาจะเป็นซีฟู้ดนะคะ รสชาติออกเผ็ด อร่อย เผ็ดร้อน อร่อยค่ะ
ทุกคนเป็นจั่งใดคะ สบายดีบ่ มาเด้อ มาเด้อ มาอัดคลิปใส่กัน มาอัดคลิปไปนำกันค่ะทุกคนค่ะ เพิ่มเวลากันค่ะ
อร่อยนะ
เพิ่มเวลากันค่ะ
อร่อยนะ อร่อยนะคะน้องทุกคน น้ำจิ้มน้องเขาจะเป็นซีฟู้ดนะคะ รสชาติออกเผ็ด อร่อย เผ็ดร้อน อร่อยค่ะ ราคาบ่แพงนำค่ะทุกคนค่ะ อร่อยนะคะ มีประโยชน์นะคะ ผักเยอะ โอเคค่ะ เยี่ยมเยี่ยม เอามาน้อยนึง กล่องนี้น้องเขาขาย 30 บาทค่ะทุกคนค่ะ ราคาบ่แพงนะคะ ฮะ มื้อนี้แม่แดงไปตลาดมา ก็เลยอุดหนุนแม่ค้า